เดินเข้าหาบ้างครับทางด้านศิวราชครับแข้งขวายาวๆนำทางเข้าไปก่อนครับโยกเข้าไป นี่ครับพยายามจะถีบครับแต่ว่าเพชรดำเห็นอาวุธก่อนครับดึงตัวหลบได้ครับ โยกเข้าไปเหมือนเดิมครับเบียดเข้าไปขวายาวๆสายเติมเข้าไปเทียบไม่ถึงครับจังหวะนี้
นี่แข้งขวาครับ แล้วก็โดนตัดล่าง แม่เตะได้แล้วมาเสียโดนลูกตัดล่างนะครับคนจำเบาลุกขึ้นมาครับ แข้งซ้ายเพชรดำวงในครับ พยายามไล่แขนครับ หาเหลี่ยมที่ตัวเองถนัดแต่งตัวนานหรือเปล่าใครตีก่อนครับใครตีก่อนพยายามสอดในครับพยายามสอดใน ไม่ตีสักทีครับกรรมการจับแยก
นี่ครับพยายามจะเน้นในนะครับโอ้ยโดนหมัดขวาครับนี่ครับเตะขวาต่อยขวาเริ่มจะออกฤทธิ์ให้เห็นบ้างครับดูครับวงใน พยายามจะจับในตีบ้างครับศิวราชแต่ว่าจังหวะนี้ครับใกล้เชือกกรรมการลากมากลางเวทีแล้วก็เดินต่อครับศิวราชเบียดเข้าไปครับ
แข้งขวาต่อยขวาเจอแข้งซ้ายของเพชรดำโต้คืนมา ศิวราชค่อยๆขยับแข้งขวาครับเจอแข้งซ้ายโต้ โดนมาก็โต้คืนทันทีเลยครับเพชรดำครับเพชรดำซ้าย
ซ้ายกับขวาครับใครชิงออกก่อนก็ได้เปรียบแล้วครับ ดูครับ ขวาไม่ถึงก็โดนซ้ายเต็มหลังครับศิวราช เพชรดำยังดูคุมเกมคุมสถานการณ์ครับตั้งรับจังหวะ2ครับซ้ายอัดเข้าไปอีกทีครับโอ้โหจังหวะนี้ครับ ซ้ายยาวๆครับโดนขวาคืนบ้างครับนี่ครับเตะขวาเสียบซ้ายครับโอ้โหจังหวะนี้ของศิวราชถือว่าทำได้ดีครับประกบในตีได้ไหมเสียบซ้ายครับ มันยังตีกันไม่ถนัดไม่ชัดเจนยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันทั้งสองมุมนะครับ
แข้งขวาครับนี่ครับเตะแล้วถีบไปเลยครับ ได้แล้วก็ไม่ให้ยอมไม่ยอมให้ตัวเองโดนคืนนะครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายไปครับเพชรดำศิวราชว่ายังไงครับเอาแบบไหนดีครับแข้งขวาแล้วก็ต่อยขวาครับแต่ว่าโดนแข้งซ้ายเพชรดำโต้
นี่ครับ จังหวะนี้ซ้ายยาวๆของเพชรดำครับคอยสาดยาวๆสกัดการเดินของทางด้านศิวราชครับดูจับในครับเสียบซ้ายพอได้ครับจังหวะนี้ครับขวางตั้งกำแพงไว้ครับตีกันไม่ได้อีกแล้วครับกรรมการเบรกเกมครับ แล้วก็ยังเดินต่อเนื่องครับทางด้านศิวราชครับแข้งขวาโอ้ยจังหวะนี้ครับแม่ เฉียวไปครับจังหวะนี้โอ้โห ผมไปที่ขมับนะครับทางด้านศิวราชครับ เล็บเท้านี่ไปข่วนนี่มีเสียวเล็กน้อยครับทางด้านศิวราช
เนี่ยเดินเข้าหาก็จริงครับแม่แต่จังหวะทำนี่มีหลุดมีหลวมแล้วก็โดนเพชรดำทำโทษนะครับแข้งซ้ายของเพชรดำ ถีบไว้ก่อนเจอแข้งซ้ายอีกแล้วครับแม่วันนี้ แข้งซ้ายงามๆหลายจังหวะเลยครับแล้วก็บิดลูกนี้
โอ้ยจังหวะนี้แม่หมดยก
แม่ โดนถีบ
แต่หัวจิตหัวใจนี่ให้10คะแนนเต็มแล้วครับดูครับขยับเดินเร็วขึ้นครับยกนี้ครับต่อยหมัด 1-2 ครับ เป้าหมายของเขาคือจับในตีครับเหนียบขวางแต่ว่ายังตีไม่ถนัดครับศิวราช แข้งขวาไม่ถึงครับโดนซ้ายเกี่ยวได้ครับ จับในบ้างครับเสียบเข่าขวาครับ ลากมาเด้งเข่าขวาอัดเข้าไปครับพยายามจะปั๊มวงในครับพี่เอก
แข้งขวาไปไม่ถึงครับแม่ เตะไปแล้วสืบไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ครับ อ้าวมาแล้วครับเริ่มมาครับ หมัดซ้ายเตะขวาครับพยายามเร่งเร่งขึ้นมาเนี่ยพอจะได้ก็มาโดนเททิ้งอีกครับ ศิวราชแข้งขวาครับเจอแข้งซ้ายโต้คืน
นี่ครับ
วงในจับตีไม่ตีตีขวา อ้าวแทงเข่าซ้ายครับเพชรดำก็โต้ก็สวนด้วยเข่าตลอดเหมือนกันนะครับ
นี่ครับเริ่มแรงขึ้นมาครับศิวราชครับเสียงเชียร์เริ่มดังขึ้นครับบรรยากาศในเวทีขยับแข้งขวาอัดเข้าไปครับแล้วก็ทีเบรกไว้อีกทีครับเดินแล้วก็ทำได้ด้วยครับทางด้านศิวราชครับจับในได้เสียบซ้ายครับพยายามนี่ครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายครับความเก๋าแล้วก็ IQ ของเพชรดำครับบิดล้มลงไปครับ แล้วก็ยังคงเดินต่อเนื่องครับศิวราชแข้งขวาครับนี่ครับเตะขวาต่อยขวาครับขวาอัดเข้าไปทีครับจับในได้ตีได้ไหมเพชรดำพยายามขึ้นคอครับอย่าหมดอย่ายุบนะครับเพชรดำ
เพราะตอนนี้ศิวราชแรงเหลือเกินครับ ไม่ต้องไปสนใจละหน้าอินหน้าผมครับเดินเข้าไปสู้ซะอย่าง โอเดนอีกแล้ว อ้าวเสียบซ้ายครับ ศิวราช แทงไหมแทงไหมลูกนี้แทงหรือเปล่าครับโดนตั้งกำแพงขวางครับแทงไม่ได้
นี่ครับเริ่มดีขึ้นมาครับขณะที่เพชรดำเองครับฟันยางนี่เริ่มคับปากครับเบียร์เข้าไปครับศิวราช แต่ว่ายังอาศัยความเก่ายืนโอ้ยจังหวะนี้เตะขวาต่อยขวาครับนี่ครับความเก่าอย่างที่ผมเรียนไว้ครับ เกี่ยวแล้วก็หักล้มลงไปครับศิวราชยังคงเดินต่อเนื่องครับเบียร์เข้าไปซ้ายของเพชรดำขวาคืนมาครับติดบัง ซ้ายอีกทีขวาถีบเข้าไปครับแม่มาทุกรูปแบบของทางด้านศิวราช ไม่ต้องมีมารยาครับเบียร์เข้าไปครับโยกใครออกก่อนครับจังหวะนี้ขยับนี่ครับโอ้โห
โอ้โห shot of the day เลยครับกระโดดเตะเอาเลยครับศิวราชครับแข้งขวาต่อยขวาเอามาเริ่มจะคึกขึ้นมา บรรยากาศบนล็อกก็เชียร์เต็มที่เลยครับเชียร์ศิวราชนะครับ ลุยเข้าไปครับโดนแทงเข่าตีเข่าขวาคืน เอาล็อกไว้แน่นเลยครับเพชรดำล็อกไว้แน่นเสียบยัดเข้าไป มีคาด้วยครับ
เนี่ยเพชรดำก็พยายามจะเอาความเก๋ามาสู้กับศิวราชครับด้วยการเดินจับในตีครับดูครับศิวราชพยายามจะเดินจับในครับ โอ้ยยัดเข่าซ้ายยัดเข่าขวาครับขึ้นคอได้ครับมาขวางศิวราชขวางแต่ว่าตีได้ไหมงัดศอกขวาครับขึ้นคอได้ครับเพชรดำพาทัวร์บิดดึงหักแล้วก็แม่จังหวะนี้ครับขาไปเกี่ยวเชือกครับ
เอาตั้งลำใหม่ครับศิวราชครับ แม่จังหวะเป็นรองก็จริงแต่ว่าใจสู้ซะอย่างโอ้โหกำลังมันเลยหมดยก4เสียก่อนครับทั้งบนล็อกและทั้งมุมที่มุมของศิวราชมุมแดงครับอ้าวเดี๋ยวดูครับ แซงไม่แซงแซงไม่แซง เจอแข้งซ้ายมาแทงเข่าขวาเพชรดำเพชรดำแทงขวา แทงเข่าขวาศิวราชตีขวาตีเข้าไปเอาอยู่ที่วงในอยู่ที่วงในครับตอนนี้ครับ
นี่ครับพยายามจะบิดจะดึงครับทางด้านเพชรดำครับนี่ครับเตะขวาต่อยขวาของศิวราชครับ แข้งขวานี่ครับเตะขวาต่อยขวาอย่างที่ผมเรียกครับไม่แลกด้วยครับ ออกมาเล่นวงนอกครับคุมเกมคุมสถานการณ์ครับซ้ายอัดเข้าไปครับเพชรดำยังคงเดินต่อครับเตะขวาโดนซ้ายคืนครับ โยกเข้าไปครับเพชรดำสถานการณ์นี้บีบให้ต้องเดินบ้างครับยกสุดท้ายครับพี่เอก
อ้าวถีบไว้ครับ เพชรดำเดินเข้าไป แข้งซ้ายแข้งขวา ศิวราช อย่าถอยครับออกหน่อยครับออกอาวุธหน่อยครับ โดนเพชรดำแกแหม่แกชิงทำชิงออกชิงคิดก่อนครับตีเข่าซ้ายดอกสุดท้ายของเพชรดำ
นี่ครับยังคงเดินต่อครับโอ้โหโดนถีบเบรกไว้ก่อนครับขณะที่ศิวราชครับมองว่า4 ยกที่ผ่านมานี่ผลงานนี่ตุนไว้เยอะพอสมควรครับยกนี้เลยออกมาตั้งรับจังหวะ2ครับโอ้โหบิดกระตุกแล้วเสียบเข้าไปลูกนี้ครับโอ้โห เวลายังพอมีครับอีก1 นาที 40 วิกว่าครับ เนี่ยเพชรดำเดินต่อครับขยับโยกครับซ้ายติดบัง ไหนบ้างครับดูครับเสียบซ้ายมาครับศิวราชขวางพยายามจะขวางครับแม่จังหวะนี้ครับกรรมการเบรกเกมก่อนครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจในผลงานแล้วครับพี่เอก
เอาเดี๋ยวดูครับคู่นี้ครับ เสียงจะแตกหรือเปล่าครับ มั่นใจทั้งคู่ อีกคนก็ได้จังหวะครับ ส่วนอีกคนนี่แหมมีอยู่ช่วงหนึ่งครับ พยายามยกระดับเกมของตัวเองขึ้นมาพยายามเดินทำแล้วนี่ยังเหลืออีกนาทีกว่าๆครับ กรรมการบอกเอาอีกหน่อยสับมือชก
นี่ครับแต่ว่าตอนนี้นักมวยยืนคนละฝั่งของเวทีแล้วครับ ศิวราชเองก็มองว่าสี่ยกที่ผ่านมาครับเดินไว้พอสมควรครับขณะที่เพชรดำครับมองว่าสี่ยกที่ผ่านมาก็ได้หลักเหลี่ยมได้อาวุธได้ความชัดเจนนะครับ แต่ว่าต้องอยู่ที่กรรมการครับว่าชัยชนะจะไปอยู่ที่แดงหรือน้ำเงินครับ นี่ครับ ยืนเต้นกันคนละฝั่งของเวทีครับ เพชรดำเองก็มั่นใจศิวราชเองก็มั่นใจนะครับ บรรยากาศบนล็อกตอนนี้ก็เจียวจ้าไปหมดแล้วครับ
อ้าวใครดีครับออกไหนครับแบบนี้ครับ เขาดาวแล้วครับประมาณ10 วินาทีสุดท้าย คู่ที่2ครับ ช่วงที่2ศิวราชหรือเพชรดำครับอ้าว ระฆังหมดยกสุดท้ายเดี๋ยวดู ไปทางไหนครับซ้ายหรือขวา เดินมาคะแนนใบสุดท้าย แล้วก็ไปที่ เพชรดำครับ ได้จังหวะได้จ่าแจ้งครับเอาชนะคะแนนไปได้